ค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับแม่ลูกพากินจ้า มื้อนี้แม่อยากกินขนมจีนแกงไตปลา ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดรสชาติ เฮ็ดครั้งแรกเด้อจ้า มาจ้า มาลองมาชิมนำกันก่อน หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละจ้า เฮ็ดครั้งแรก เบิ่งรสชาติว่าจะเป็นจั่งใด ลูกชายก็มาให้กำลังใจ ชิมรสชาติเบิ่งว่าจะเป็นจั่งใด เฮ็ดครั้งแรกเด้อจ้า แซ่บอยู่จ้า ผู้ใดอยากกินมากินนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้ได้ผักมาหลายอย่าง ผักสด ผักสด ผักสวนครัวเฮา มีตั้งหลายอย่างหลายแนว สี่ห้าอย่างอะจ้ะ กินกับขนมจีนแกงไตปลา ครั้งแรกอะ ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ ลูกชายนี่ก็อยากให้กำลังใจแม่ดีดี พี่น้องเอ้ย แต่แม่น แซ่บ แซ่บเบอร์ ครั้งแรก ผู้ใดว่างมากินนำกันเด้อจ้า พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้ามื้อนี้ มา มากินนำกัน รสชาติก็สิเผ็ดนิดนึง แล้วก็แซ่บ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางเพจบ้านน้ำพุปลายนาด้วยจ้า แล้วก็เข้าไปติดตามยูทูบช่องเขยสารคามนำจ้า อยากให้เฮาเฮ็ดหยัง คลิปเกี่ยวกับหยัง กับการกิน หรือว่าอีหยังก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้า มื้อนี้แม่ลูกสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ